ตั้งแต่ไฟไหม้หิ้งพระออฟฟิศไปเลยกะว่าจะทำบุญร้านซะหน่อยจัดหิ้งพระใหม่แล้วก็มาเช่าพระใหม่ค่ะ
ก็ ก็ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาที่วัดหลวงพ่อโสธรเพื่อมาเช่าพระขึ้นหิ้งที่ออฟฟิศค่ะเป็นคนฉะเชิงเทราก็เป็นลูกหลวงพ่อโสธรอยู่แล้วค่ะพระประธานในบ้านในออฟฟิศก็เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ
ค่ะ พร ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้จะเอาหน้าตักกี่นิ้วดี ใจก็อยากได้เจ็ดนิ้วกำลังดี แต่แฟนก็บอกว่าเอาเก้านิ้วเลขสวยค่ะโซนนี้ก็จะเป็นพระประจำปีค่ะ
ค่ะ
จะมีแบบสีตามประจำปีเกิด
ค่ะ
หรือว่าเป็นแบบทองก็มีค่ะ จะมีพระแบบปิดทองแล้วก็แบบทองเหลืองค่ะก็ยังลังเลอยู่สองอย่างนี้ว่าจะเอาอะไรดี
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็มาเอาองค์นี้ค่ะ
แต่
ถูกใจที่สุด องค์นี้จะหน้าตักเก้านิ้วค่ะ จะเป็นรุ่นหลวงพ่อโสธรสมโภชสองร้อยห้าสิบสาม ปีค่ะตอนนี้ก็ยังลังเลอยู่ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเข้าในตู้พระได้ไหมไม่เป็นไรใจมันชอบแล้วก็เอาองค์นี้ละค่ะ
แต่
องค์นี้เช่ามาอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ เป็นลูกหลวงพ่อโสธรก็ให้หลวงพ่อโสธรช่วยแผ่บารมีปกปักคุ้มครองรักษาค่ะ ในวันที่
ค่ะ
เก้า มีนาก็จะมีการทำบุญร้านจะอัญเชิญท่านขึ้นหิ้งในวันนั้นเลย
ก็ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับออฟฟิศที่ร้านค่ะ
ค่ะ